สวัสดีครับทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องจริงจังกับเรื่องแดก วันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาทานของอร่อยแถวจุฬานะครับ มากันที่จุฬาสามย่านนะครับซอยสิบสี่ขับเข้าซอยมาก็หาที่จอดรถได้เลยนะครับชั่วโมงละสี่สิบบาทนะครับ ขับเข้ามาจอดปุ๊บก็เดินออกมาเนี่ยของกินเยอะมากครับมีหลากหลายร้านมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านซุกี้ ร้านผัดกะเพรา ร้านก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ สิงคโปร์ เยอะมากครับของกินตรงนี้ ผมมากันที่ร้านนี้เลยนะครับร้านตอกหมูกรอบนะครับร้านป้าติ๋วนะครับ มาถึงนั่งก็ ตักน้ำทานเองได้เลยนะครับแล้วก็สั่งอาหารเนี่ยจะเป็น ใช้โดยการ จดใส่กระดาษนะครับแล้วก็ไปส่งตรงส่งพี่เขาตรงห้องด้านหลัง ผมสั่งมาเป็นนะครับหมูกรอบ ผัด น้ำซอสซุกี้ และก็หมูกรอบผัดกะเพราไข่ดาวนะครับราคาอาหารก็เริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบบาทนะครับพิเศษหกสิบบาทเพิ่มไข่อีกสิบบาทผมสั่งมาเป็นพิเศษครับหกสิบบาทเพิ่มไข่อีกสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทครับ คือเจ็ดสิบบาทให้เยอะมากครับหมูกรอบให้เยอะมากครับแถมหมูกรอบ อร่อยมากๆครับ คือมันกรอบทั้งเนื้อทั้งหนัง กรอบไม่เหนียวเขาทอดได้ดีจริงๆครับมันกรอบฟูๆ เคี้ยวแล้วเพลินจริงๆครับ ในราคาเจ็ดสิบบาทได้ขนาดนี้นะครับและผักกะเพราเนี่ย ให้แบบสะใจมากๆครับทั้งความฉุนความหอม เมนูเด็ดแนะนำของทางร้านเลยนะครับก็จะเป็นผัดกะเพราครับผัดซอสซุกี้ ผัดผงกะหรี่ ผัดพริกแกง แล้วก็ผัดพริกสดนะครับหัวหอม อร่อยมากๆครับทุกๆอย่างเลย รสชาติที่พี่เขาปรุงมานะครับก็รสชาติเข้มข้นจัดจ้านอร่อยอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราต้องการแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยเขียนไปในใบออเดอร์ที่เราสั่งไปได้เลยนะครับพี่เขาจะปรุงให้มาเป็นพิเศษเลยครับ คำนี้เน้นๆไปเลยครับไข่แดงแบบไม่สุกแล้วก็หมูกรอบแบบกรอบสะใจรสชาติเข้มข้นทั้งเผ็ดทั้งหอมใบกะเพรา มันฟินสุดๆครับรสชาตินัวๆกันอยู่ในปากเลยครับเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินอร่อยด้วยนะครับและแถมข้าวพี่เขาตักมาให้เยอะมากอิ่มไปทั้งวันเลยครับ และที่สำคัญเลยนะครับหมูกรอบพี่เขาหั่นแบบชิ้นโตๆคำใหญ่ๆสะใจ หมูกรอบผัดซอสซุกี้คือซอสซุกี้อร่อยมาก แล้วพี่เขาผัดแบบแห้งๆ ซอสซุกี้อะครับเคลือบไปที่ตัวหมูกรอบ หมูกรอบจริงๆกรอบมากๆครับร้านนี้ มีความอร่อยชิ้นหนาคำโตเคี้ยวได้แบบสะใจมากๆครับ ไม่เสียแรงเลยนะครับที่ฝ่าดงรถติดมากินนะครับ โคตรคุ้ม อร่อยแถมเยอะ สุดไปทุกสายครับทั้งเยอะทั้งอร่อย สะใจสายแดกอย่างผมจริงๆเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นหมูกรอบผัดพริกสดนะครับพริกหยวกครับจะเป็นพริกหยวกกับหัวหอมหัวหอมจะมีความหวานเฉพาะตัวนะครับแล้วก็ พริกหยวกก็จะหอมกลิ่นพริกหยวกนะครับมีความอร่อยเข้ากันสุดๆไปเลยครับ ยิ่งทานยิ่งเพลินยิ่งเคี้ยวยิ่งมันหมูกรอบแบบนี้ สาแก่ใจจริงๆครับมาทานไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตรอกหมูกรอบร้านป้าติ๋ม ราคาเบาๆ ในแหล่ง ที่มีแต่ของแพงแบบนี้นะครับ อร่อย เด็ดสะใจมากๆครับผม ผัดซอสซุกี้นี่น่าจะเป็นของเด็ดของเด็กๆได้เลยนะครับคือมันมีความหวานนิดๆมันๆแล้วก็ติดเผ็ดนิดนึงครับแล้วก็หอมกลิ่นซอสซุกี้ ตัวผัดผงกะหรี่ก็หอมเครื่องเทศมากๆครับผัดได้แบบ สวย รูปลักษณ์หน้าตาดีนะครับแถมรสชาติดี แค่หมูกรอบเปล่าๆอย่างเดียวเนี่ยก็อร่อยแล้วนะครับครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งกรอบอร่อยรสชาติดีมากครับ ทานกับข้าวหอมมะลิร้อนๆหอมๆมันเข้ากัน ร้านนี้นะครับถ้าอยู่หน้าบ้านนะครับมีทุกวันแน่นอนนะครับจนกว่าจะเบื่อกันไปข้างหนึ่งนะครับ
อิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้
อร่อยมากๆครับยกนิ้วให้เลย
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสวัสดีครับทุกๆคน